วันนี้ผมอยู่ที่สนามพระโคกสำโรงครับ มาดูบรรยากาศการซื้อขายพระที่สนามพระโคกสำโรงกันนะครับ วันนี้ได้เด็ดๆมาหลายชิ้น มาชมกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เคยทันทักทีนะเพราะเพราะไม่เคยทันเลย
เออ ดูพระให้เขากัน อันนี้อันนี้ มีเปอร์เซ็นต์แท้สองสูงสองตัวกัน ครับ นี่ก็แท้ วัดไหนไม่รู้
ไม่รู้เก่า
นี่ยุคหลังใช่ไหม นี่พระใหม่
เอ้าโอ้โห ดี ปีไหน รู้จะบอก
ส่องกันส่องกัน
มันก็กัดมันก็กัดมันกัดเป็นพัน
ของของใครของนูอ่ะ
แล้วลูกไล่มันมันขับ
จะมีปีอยู่
เหมือนออกกำลังให้มันอ่ะ
ไม่มีปี
เป็นนะ
มันไม่เป็นมั้งไงฟันมันหดจังหวะฟันมันหดจานปลาจานฟันไม่มี
อันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้ฟอร์มเป็นพระแท้นะ ถ้าไป search ดูหน้าหน้าหน้าตรงก็แท้เลยเนี่ยอันเนี้ย วิธีการสร้างมันแท้ ถ้าไป search ดูหน้ามันถ้าหน้าท่านตรง
ไม่ไปลพบุรีเขาเอ๋
เดี๋ยวไปพี่อย่าง
มันต้อง search ดูเปรียบเทียบพิมพ์อีกที
เนื้อแพง
เอ๋มันใส่เสื้อแน่นอนจริง
อ้าว อันนี้เดี๋ยวเจอขแมนี่หลังตลาดสามคนเดี๋ยวมาทุบ
นี่ย้อนยุคก่อนไม่รู้นะ ดูมันตื้นมันเหมือนถอดพิมพ์มาน่าจะเป็นย้อนยุค
สมเด็จเสร็จทุกราย
รับเลยเฟซ ปิดมาตลอด
สมเด็จ พี่หนุ่มมันนี่ที่ไหนเว้ย นี่พระแท้นะแต่มันล้างมา
ซะด้วยตรงนี้ไม่มีตังค์
ล้างมา
ระฆังนี่แพง
อ๋อนี่พระเรานี่วันนี้
พี่เหรอ
อืม
เอ๋เอ๋ซื้อหลวงพ่อ อาจารย์อาจารย์
ไม่รู้ที่อย่างเงี้ย
ทำนี่กันหน่อย
ไม่รู้ที่
เออแต่มันแท้นะ
ขายไม่รู้ที่ผมก็ขายไม่รู้ไม่รู้ที่
ซื้อไปหลายปีแล้วนะ
นี่ก็แท้
ไป
ไม่ใช่หลวงพ่อเป็นแพ้แพ้เป็นแพ้สุดทองคำใช่ไหมเนื้อเงินใช่ไหมที่สร้างน้อยอ่ะนึกออกว่าไม่ไม่ใช่หลวงพ่อหลวงพ่ออ่ำเนาะ
ทางซะด้วย
เป็นลูกศิษย์ท่านสร้างใช่ไหมหลวงพ่ออะไรวะ
รัฐ
ฮะ
ที่ไหน
รัฐ
เออเออเออ
ที่ไหน
ทำไมเขาจะขาย
นี่ไม่รู้ที่ไหนสร้าง
เท่าไหร่
ทำไมเขาจะขาย
ก็ไม่รู้เขาก็อยากขายไม่รู้เขา
ขายเท่าไหร่
บอกที่จะผมสั่งให้บอกเลย
บอกแบบไม่ขาย
เออเขาซื้อไปเท่าไหร่วะผมจำไม่ได้
จำไม่ได้
หลายปีแล้วเนาะ
บอกแพงไง
บอกไม่ขาย
ยี่สิบปีแล้วมั้ง
อันนี้น่าจะไม่ดี
ไม่รู้รุ่นไหนรู้แต่ว่าเขาสมกร
ขายได้นะ
ฮะ
พอไปได้
เป็นได้อันนี้ต้องไป search ดูถ้าหน้าตรงก็แท้เพราะวิธีการสร้างเขาไอ้มันแท้
นี่พอไปได้บ้าง
ไม่รู้เขาเล่นกันยังไง
ทองคำเลยมันกระตุก
มันไม่ใช่แนวพี่เล่น
เงินกระตุกทองคำ
ไม่ใช่แนวพี่
แล้วกระตุกโต
พี่เล่นพระลึกลับ
มีมีแบบตัวดำกับไอ้นี่ตัวไอ้นี่ตัวนี้ตัวนึงตัวดำนี้ตัวดำ
มาใหม่
เขาสมองอะไรเดี๋ยวทั้งด่วนอันนี้ไม่ไม่รู้
อันนี้จะยุคหลัง
เอ๊ะ
ไม่ใช่นี่หว่า
ยอดขุนพลหลวงพ่อกวยอะไรอ่ะ
ไม่น่าจะ
น้ำผงน้ำมันด
ลืมเยอะแท้
ำอืมแท้ไม่รู้จักก็เท่านั้น
รู้รู้รู้เดี๋ยวก่อน
เลย
ได้ลืม
นึกไม่ออกนึกไม่ออก
นึกไม่ออก
ไหนอันไหน เนี่ยขุนตาล
ใช่ไหม
ใช่ป่ะ
ผมนึก
ตรงตาลหรือขุนตาลเนาะ
ขุนตาล
แม่งเราเริ่มแก่เลยความจำสายอุดร
อืม
โลกอุดร
อะไรวะเนี่ยนึกโลกแตกอะไรนึกโลกแตก
เป็นพระกุเหรอเนี่ย
เออผมงงนึกอยู่นึกออกความแท้
คือมันรู้เรา
แล้วเขาใส่ผ้านางพญามาทำไมเนี่ย
ก็เงินบางคานใครสร้างไว้เนี่ย
มีนะหาดูสิ
ใครสร้าง
แต่ผมไม่รู้ว่าใครสร้างแต่มีในสารระบบแม่งงงเลย
เงินพวกเงิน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 
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็มีเลย
เออเออเออพระครูพิบูล
สองพันกว่านะ
มันมีสองสองยุคมันยุคเก่ามันก็เล่นเป็นพันถ้ายุคใหม่มันก็เล่นเล่นหลักร้อยพระครูพิบูลเนี่ย
หลวงปู่หงดังที่ผายเอ๋ได้มาก่อนเมื่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่โสธรอันนี้อันนี้ไม่ใช่โสธร
เอาไม่ใช่เหรอ
โอ้พระกลวย
ไม่ใช่สองนั่นใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
สองร้อยปีรัตนโกสินทร์
โอ้
สองร้อยปี
พระกลวย
หนุมานที่ไหนเนี่ย
เอาโอ้โหอย่าถามอย่างเงี้ย
วัดพระสิงห์
รู้แต่ว่าเก่าชิบหายเดี๋ยวรู้
เก่าเฉยๆก็พอแล้วมั้งเก่าชิบหาย
อันนี้โสธร
นั่งส่องนั่นคือเลยยังฮะยังรู้เก่า
โสธรหมด
คนละองค์
มีนางพญาหัวด้วย
เออ
ตีแล้วองค์นั้นไปแล้วตีแล้ว
เคยเห็นเปล่า
ไปไปหัวผู้พัน
มีนางพญา
มาเลย
เลย
สิงห์ก็รุนไปแล้วเมื่อวานขายอาจารย์ถึงแล้วของสิงห์ไงกับพวกนั้นอ่ะตัวเดียวเลยตัวเดียวแล้วตัวใหญ่
อันนี้ไม่เก่าเลยนางอ่ะไม่ใช่กุลงทอนะ
เก่าอยู่ที่
ไม่ใช่กุลงทอนะอีกกุหนึ่งนะเนี่ย
อะไรอะไรวะนี่กระแท้ เรียนรีบไปตายองค์เนี่ยเนี่ยเก่าปึ๊กเลยดูยัง
เหรียญหลวงพ่อพิบูลจังหวัดอุดร
ไอ้มงคลไม่ชอบหรือพระกุไม่ชอบไง
บล็อกกา
ดูไปเรื่อยดูหลายองค์ ค่อยดูแค่ผมที่ไหนก็รู้เลยไม่รู้เลย พอทาเดี๋ยวลองดู
ตั้งอยู่
เออดูแท้นี่จบไปเลย
ผมจะออกมาก็เออรู้สึกมันขอให้มันมันเยอะกินไม่หมดเลยไก่ก็ออกมาก็ขี่ออกมาถ้าไม่เจอเก็บเข้าบ้าน พอดีมันมาพอดี
เฮ้ยผ้านี้แปลกเลย ผ้านี้แปลก
เออไปไป
ได้เรียกเงินด้วย
เออ
ค่าเขาห้อยอยู่นะ
เลี่ยมเงิน
ขายอุดร
ขายขายอุดรขายขายอีสาน
ขายอุดรแท้นะหลวงพ่อพิบูลอะไรเขาว่าดังดัง
มันดูง่ายมันก็ดูง่าย
คือคือถ้าเป็นยุคยุคแรกๆท่านอ่ะแพงแพงเลย แต่ดูผิวดูอะไรน่าจะเป็นยุคไม่นานเท่าไหร่ มันเป็นเนื้อปลาก้าด้วยนะยุคแรกอ่ะ อันนี้ทองแดง
เห็นมันลงอยู่
ถ้าใครศรัทธา
เหรอ
ถ้าใครศรัทธาก็ลงสองพันนี่กรอบด้วยมั้ง ไปกรอบมั้ง
มันไม่ใช่ปัญหา
เออ
ผมสำหรับผมมันไม่ใช่ปัญหา
อ่าเนี่ยลองตีมันได้เลย
เอาอันไหนคู่นี้เหรอ
หมดนี่เนี่ยสี่อัน
สี่อันเหรอ
ไอ้มงคลหามุม
อ่ะสี่องค์สองพันห้า มิตรภาพเราอันนี้ก็เรียมเงินก็เป็นพันแล้ว
ดูก่อนอันไหนมันจะไปได้ขนาดไหน
ไม่รู้
ซื้อเก่า
แต่มันเก่า
ซื้อเก่าม
อง เอ้ยปานกองมาแหละ ไอ้องค์นี้มันมีใบประกาศของเขาเนี่ย แพงมีใบประกาศนะใบประกาศในรถ
กำแพงเหรอเนี่ย
เออมันมีใบประกาศ
อ๋อที่ว่าเอ๋มาตอนนั้นน่ะเหรอ
เออมันมีใบประกาศ
มันเป็นกุไอ้นั่น
ของเขาหายไทยนี่เขาไตหาเลยอันเนี้ย เขาไม่ตีราคาแต่ให้ผมขายไม่ตีราคาปวดหัวอยู่หายเลย
เออเราจะเราจะรู้ไหมขายเท่าไหร่
เออเขาแล้วแต่อารมณ์ผม ยี่สิบ อะไรเนี่ยอุ๊ยอันนี้ด้วย
อะไรอ่ะ
ไม่ได้
อะไรหรอ
ได้ไหม
หัวหน้า
เชื่อไหมเนี่ย ให้ตายต่อรถไฟซื้อองค์ห้าร้อยห้าสิบห้าสิบแล้ว
ไก่ที่ไหนครับพี่ พี่ครับไก่ที่ไหนครับ
ไม่รู้ที่ครับผมจะซื้อองค์ห้าร้อย
ไม่รู้ที่ทำไมซื้อแพงจัง
เขาถ้าถ้าเราไม่ซื้อแบ่งเขาเขาไม่แบ่งของให้ไงของก็เปิดมาโอ้โหของเขาอลังการงานสร้าง
วัดดวง
เพื่อเพื่อที่ต้องการจะให้เขาแบ่งของไง
สร้าง อันนี้เราใส่ถุงนะนี่องค์ลงดำๆ
เดี๋ยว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 ยังไม่จบ
ยังไม่จบ
ยังไม่จบ
ยังเดี๋ยวคิดก่อน
เดี๋ยวจริง
เขียวเนี่ยมันหมดแล้ว
เดี๋ยวจริงๆขยันเคี้ยว
นะ
น้ำพอดีฟันหมด
ไปเป็นไงอ่ะ
ขยันเคี้ยวจริง
พวกนี้มันขายได้ไม่ถึงหรอกตัวนี้ขายได้ไม่ถึงหรอกแต่จะซื้อมายังไงห้าร้อยผมยังงงอยู่มันมันอย่างเงี้ย อย่างนี้มันต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้อเปิดทางไงซื้อเปิดทาง
ซื้อสักพันสองร้อย
อันเนี้ยอันเนี้ยมันแพง
ไอ้อย่างนี้มันได้อันนี้มันพอไปได้อันนี้พอไปได้ในสามอันเนี่ย
อันอันเนี้ยมันไม่เท่าไหร่หรอก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกันนะ
แต่ซื้อเอาความแท้เฉย
เอาอย่างนี้เอาไปยี่สิบสามเท่าทุน
เลย
อันที่เขาตีผมมาสิบสองให้ตายต่อหน้าไฟเลย ฝนตกแรงๆเนี่ยเนี่ยเขาตีมาสิบสอง ถ้ากับอันเนี้ยอันเนี้ยผมขายถ้ากับขายพันหนึ่งสามองค์ เขาตีผมสิบสองเท่าทุนจริงๆ เขาให้เนี่ยอย่างเงี้ยให้เนี่ยเขาจะเอาผมสองพันให้ตายเลยคู่เนี้ย
นี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
เนี่ยคู่นี้เขาผมสองพันอันนี้แปดร้อย
อืม
เพียงแต่มันมันเรียกไม่สวยแต่ภาพมันแท้ภาพแท้ดูง่าย
กูผมก่อนแรงที่ไหนถ้าแรกมาตะก่อนกับมึง
ไม่แล้วเขามีภาพเรียนกรอบอะสวยๆเก่าๆทั้งนั้นเลยที่เราเราเราไม่ซื้อเปิดทางแล้วเขาเขาก็ไม่ให้เรา เปิดมาโอ้โหภาพเข้าอลังการนี่เราผมว่าเนาะเออต้องซื้อ
อืมฮึอืมฮึ
เนี่ย ดูไอ้คันนี้กว่าจะ
อืมฮึ
เสียไองาเห็นไองาตัวเมื่อวานไหม
ไม่เห็นโอ้ไอตัวสิงอะ
เออเนี่ยผมขายไปสองพันห้าน่ะ
เหรอ
เออ
แล้วมุมใครมุมมัน
แลกมานะ
เออ
เอานี่เอา
หวงจังชิบหาย
ก็เนี่ยเขาตีมาสองพันแล้วคุณจะซื้อผมอะไรอ่ะอย่างเงี้ย
ผมไปเรียบร้อยกุมารเทศอ่ะ
อืม สามสิบ
เออไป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 ผมจะเอาเงินไปหมุน
หมุนอย่างเดียวเออ
เดี๋ยวแม่งกูไฟแตกเลยใช้ดีเขาตายห่าเลย เรื่องจริงเนี่ยผมจะ
อันนี้ดอกนี้ที่ไปวางให้เซ็นป่ะเนี่ย
อันนี้ดูยัง
อะไรไหมอ่ะ
ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
ไม่ดีเหรอ
ดูแล้ว
ไม่ดีเหรอ
ไม่ใช่ว่าไม่ดีมุมใครมุมมันพระไม่มีการเก๊การแท้ชอบไม่ชอบแค่นั้นเอง
เนี่ยเนี่ย
เออ
เนี่ย อ่า ไม่รู้ทำไมบางคนไม่เอาเนี่ยเก่าขนาดนี้
โอ้โหแกตีห้าร้อยพระไม่รู้ที่ร้อยสองร้อย <laughs> ตีห้าร้อยมันจะไปถึงไหนตลาดไม่ได้เลย
เนี่ยละเอียดนี่ผมขายขาดทุนได้สองร้อยจะตังค์ไปซื้อ จะไปเที่ยวโอ๊ย
พอพอพอ พอพอ
เดี๋ยวใช้นี่ก็ตายห่าอ่า
เออ
ละเอียดยิบ
พระไม่รู้ที่ไปขายซื้อแพงขนาดนี้
นะมันมัน มันแต่มันเก่ามากเลยนะ
เออ
เก่ามากเลย
จะได้โอนทีเดียว
อ่ามาเถอะแบ่งกันบ้างสิชีวิตอะ
อันนี้ก็ อันนี้ก็สามสิบแล้วเออ
ไว้ก่อนไว้ก่อน เดี๋ยวผมวิกฤตใช้นี่เขาเยอะ สองร้อยผมจะเอาจะไปจะไปเที่ยวจันทร์ เอาเงินจะไปเที่ยวจันทร์
จะไปจันทร์อย่างเงี้ย